สวัสดีค่ะ โรงเรียนแม่ออนวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบพลังงานทดแทนภาคเหนือ จากสพทและบริษัทบางจากปิโตรเลียมมหาชนจำกัด ได้รับการสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 2.5 กิโลวัตต์ทำให้เราประหยัดค่าไฟฟ้าได้เป็นอย่างมาก และเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานให้แก่นักเรียนและชุมชนได้เป็นอย่างดี และในปี 62 เราได้ร่วมโครงการโรงเรียนพลังงานกับสำนักงานพลังงานจังหวัดเชียงใหม่ เราได้รับตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ และรถสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ ดิฉันในฐานะแม่พิมพ์ของชาติ เล็งเห็นถึงความสำคัญของพลังงานทดแทนในโรงเรียน จึงได้ผลักดันและก็เข้าร่วมโครงการต่างๆที่กล่าวถึงสำหรับความคาดหวังในเส้นทางการเป็นครู ดิฉันเกิดความรู้สึกว่าอยากจะให้นักเรียนน่ะเขาได้มีความรู้เรื่องพลังงานทดแทนและเข้าใจจนสามารถนำความรู้นี้ ลงสู่ชุมชนทำให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องของพลังงาน สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะฝากบอกว่า พลังงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคน มีประโยชน์กับทุกคน จึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนใช้พลังงานกันอย่างประหยัด ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกันทำความดีเพื่อแม่ใช้พลังงานอย่างพอเพียงนะคะ สวัสดีค่ะ